เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันในซูเปอร์สล็อตนะครับคลิปนี้นะครับเอียก็จะมาแจ้งในส่วนของเครดิตฟรีนะครับซึ่งตอนนี้ทางเว็บนะครับเขาก็มีการแจกนะครับให้กับทุกคนเลยนะครับคนละ 50 เครดิตนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะรับในส่วนของเครดิตฟรีก็สามารถฟังรายละเอียดในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพราะสำหรับใครที่มาจากช่องของเอียนะครับเครดิตฟรีสามารถรับได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ ไม่ต้องทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถรับได้ทันทีเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะรับในส่วนของเครดิตฟรีนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4นะครับแคปในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับส่งให้แอดมินได้เลยนะครับแอดมินจะได้รู้นะครับว่าทุกคนมาจากช่องของเอียนะครับใครที่ส่งให้แอดมินนะครับเอียรับประกันได้เลยรับไปเลยนะครับในส่วนของเครดิตฟรีโดยที่ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์คนละ 50 เครดิตนะครับในส่วนของเว็บตัวนี้นะครับก็เป็นเว็บตรงนะครับไม่ต้องผ่านในส่วนของเอเจนต์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่ปลอดภัยและมั่นคงนะครับส่วนใครที่ ไม่มีส่วนของบัญชีธนาคารนะครับทางเว็บก็มีบริการผ่านตัว Money Wallet ด้วยนะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอน ในส่วนของเครดิตฟรีนะครับสามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับสามารถเล่นได้ทุกค่ายนะครับใครที่เป็นสาวกค่ายตัวไหนนะครับอย่ารับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับใครที่อยากรับเครดิตฟรีนะครับก็อย่าลืมนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4นะครับแคปในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับส่งให้แอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับย้ำนะครับใครที่มาจากช่องของเอียนะครับเครดิตฟรีสามารถรับได้ทันที โดยที่ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ และเครดิตฟรีเว็บตัวนี้นะครับสามารถรับได้ทุกวันนะครับวันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 50 เครดิตนะครับย้ำนะครับว่าสามารถรับได้ทุกวันเลย ใครสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม 3 กดคอมเมนต์และ4นะครับแคปในส่วนของคลิปนี้นะครับส่งให้แอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับเอียไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแจ้งในส่วนของเครดิตฟรีเพียงเท่านั้นนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกริ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเอียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ